จับจงอางยักษ์กู้ภัยบ้านในจังหวัดนครราชสีมา วันที่ 28 มีนาคม 2567 หน่วยกู้ภัยฮุก 31 นครราชสีมาได้รับแจ้งจากประชาชนเกี่ยวกับการปั่นรอนของจงอางยักษ์ย้ายในสองบ้านของเขาในพื้นที่จนต้องเร่งจับคืนสู่ธรรมชาติ บ้านหนึ่งที่ 108 หมู่ที่ 11 บ้านห้วยน้ำเค็มและอีกหนึ่งที่ 102 หมู่ที่ 22 บ้านทรัพย์ทวีคูณได้เป็นเหยื่อของจงอางยักษ์ขนาดใหญ่ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานในการจับมันกลับสู่ธรรมชาติ นางถนอมปันเกิดรายงานว่าจงอางยักษ์มาทำร้ายงูขนาดเล็กในห้องครัวขณะที่เธอกินข้าวกับครอบครัวและเธอต้องทิ้งจานข้าวและหนีกระเจิงออกไปข้างนอกรีบแจ้งเพื่อนบ้านและเรียกให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วย จากเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ได้กระทำการจับจงอางยักษ์ย้ายให้กลับสู่ธรรมชาติและปล่อยในป่าแห่งชาติทับลานเพื่อคืนสู่สภาพธรรมชาติตามปกติไปต่อไป สำหรับเจ้าบ้านทั้งสองแห่งได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่และประชาชนในชุมชนในการเอาชนะสถานการณ์นี้และรองรับกันอย่างดี